ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามกับ TikTok นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะไลฟ์สดขายของใน TikTok นะครับผมนี่ก็จะมาสอนวิธีง่ายๆเลยนะผมทำตามได้ง่าย ๆเลยนะ แล้วก็ปลอดภัยต่อบัญชีด้วยนะผมก็อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ตัวหน้า Google กันเลยนะครับ เข้าผ่าน Google Chrome แล้ว Google อะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า KMM-TH นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยตรงนี้ หลังจากเข้ามาตัวหน้าเว็บแล้วนะผม หน้าเว็บก็จะเขียนว่าเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามผมครบทุกโซเชียลนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube ผม Instagram VK ก็คือมีครบหมดเลยนะครับ ก็ในส่วนของชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน ถ้าใครยังไม่มีในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ชื่อผู้ใช้เราต้องการเป็นอะไรก็สามารถกรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูก2ตัวนี้ด้วยนะครับผมไม่งั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนนี้ผมมีชื่อผู้ใช้แล้วเดี๋ยวขอล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเรียบร้อยแล้วหน้าตาตัวเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ก่อนทำการปั๊มผมอ่านคำอธิบายตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมก่อนสั่งซื้อนะ เราก็เลื่อนลงมาเลยครับผมในหัวข้อของหมวดหมู่ตรงนี้นะ ก็มันก็มีให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับผมเราต้องการบริการไหนก็เลือกได้เลยนะ แต่วันนี้ผมจะมาปั๊มในส่วนของ TikTok นะครับผมบริการแนะนำราคาถูกรับประกัน 30 วันนะ ก็นี่เลยนะครับผมเพิ่มผู้ติดตาม ส่วนใครอยากเพิ่มวิว เพิ่มคนถูกใจวิดีโอเพิ่มแชร์คอมเมนต์อะไรก็เลือกได้เลยนะครับ ก็ราคาแค่ 266 บาทต่อ 1,000 ติดตามเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะ แล้วก็สามารถไลฟ์สดได้เลยด้วยนะครับ ก็ในส่วนของตรงลิงก์นะครับผมเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อ๋อที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมอ่านคำอธิบายด้วยนะผม มันจะมีตัวอย่างลิงก์ให้ดูนะผมตรงนี้นะ เราต้องเอาให้เหมือนกันนะผม ถ้าเราเอาลิงก์ธรรมดามาอย่างเงี้ยอาจจะขึ้นช้านะผม ถ้าเราอยากรวดเร็วอ่ะให้เอาลิงก์ให้เหมือนที่เขาแนะนำนะ อ่ะก็ลิงก์ที่เขาแนะนำก็จะเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับผมเราก็ก๊อป URL ด้านบนมาได้เลยนะ ตรงนี้นะ ในส่วนของตรงลิงก์ก็วางไปเลยผมที่เอาก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะผม TikTok แล้วก็แอดด้วยชื่อ ID TikTok ของเรานะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ปริมาณที่เราต้องการเท่าไหร่นะผมขั้นต่ำ10สูงสุด500,000นะตรงนี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้ ตอนนี้ผู้ติดตาม TikTok ผมมีอยู่0คนนะ เดี๋ยวขอลองสัก200ติดตามก่อนนะผม200ติดตามมีค่าบริการแค่53 บาทเองนะ ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะทุกคน หลังที่เรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วในส่วนของหน้าตรงนี้นะผมก็ทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะ ตอนหลังจากที่เราสั่งซื้อแล้วระบบก็จะขึ้นมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะผมก็จะเป็นหน้าต่างสีเขียวแบบนี้ขึ้นมาเนาะหรือไม่ก็สามารถไปดูตรงประวัติการสั่งซื้อของเราได้นะครับ ตรงนี้นะ นี่ผมก็จะมีประวัติบอกอยู่สถานะคือรอดำเนินการนะครับผมบริการอะไรปริมาณเท่าไหร่ค่าบริการเท่าไหร่ลิงก์ไหนก็จะมีบอกหมดครบหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนใครที่มีปัญหายอดขึ้นช้าหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะมี LINE แอดนะครับผมไว้ติดต่อแอดมินนะครับ ตรงนี้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์ดีกว่าว่ามีบริการอะไรบ้างเรากดมาตรงบริการของเรานี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะ มีเป็นพันบริการเลยนะในส่วนของตรงนี้นะ ก็มีครบจริงๆผม YouTube TikTok IG คือแบบโซเชียลหลักๆที่คนไทยเล่นกันคือมีครบเลยเนาะ ก็พ่อค้าแม่ค้าคนไหนอยากจะเพิ่มยอดนะผมเพิ่มความน่าเชื่อถือก็ลองเข้ามาดูได้ผมในส่วนของเว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ description อีกทีนะครับ แล้วก็วิธีการเติมเงินเราก็กดมาตรงหัวข้อของเติมเงินตรงนี้ เพราะว่าเห็นมีหลายๆคนนะชอบถามนะผมว่าเติมเงินยังไงนะ ก็ช่องทางตรงนี้เราเลือกได้นะครับผมว่าเราต้องการไปสแกน QR code ที่ธนาคารหรือว่า True Money Wallet นะครับผมหรือว่าอังเปา Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตก็คือมีให้ครบเลยนะผม อย่างเช่นถ้าต้องการสแกน QR code ก็เลือกสแกน QR code ธนาคาร ตรงนี้จำนวนเงินเราต้องการเติมเท่าไหร่นะผม อย่างเช่น ต้องการเติม 100 บาท เราใส่ไปก่อน 100 แล้วกดเติมเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าชำระเงินมาให้เรานะครับ เราก็จะได้ QR code แบบนี้มาเนาะ ก็ทำการสแกนจ่ายได้เลยผมยอดเงินก็จะเข้าอัตโนมัติเลยนะ นี่ผมอันนี้คือประวัติที่ผมเติมไปนะ ผมเติมไป 100 กับ 300 นะตรงนี้นะ โอเค นี้ไปดูประวัติการสั่งซื้อของเรากันครับผมว่ายอดเริ่มขึ้นแล้วหรือยังนะ โอเค สถานะคือรอดำเนินการอยู่นะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะ เดี๋ยวขอไปดูในหน้า TikTok หน่อยนะ ลองรีดูทีหนึ่งโอเค ผมก็ยังไม่ขึ้นนะทุกคนนะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะผมในส่วนของตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปก่อนนะผมเดี๋ยวจะไปถ่ายทีตอนที่ยอดเริ่มขึ้นแล้วเลยนะครับ ตอนนี้ยอดก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม เมื่อกี้หยุดคลิปไปประมาณแค่ 1 นาทีเองนะทุกคนนะ นี่ผมขึ้นมา 11 คนแล้วนะ แล้วก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผมตรงนี้นะเนี่ยขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะ นี่ผมเดี๋ยวดูตรงกล่องข้อความกันนี่ครับ ก็จะมีผู้ติดตามขึ้นมาเนี่ย2วิ7วินี่คือเต็มไปหมดเลยเนาะลองดูอีกทีนะครับผมว่าขึ้นมาเท่าไหร่นะตอนนี้ ขึ้นมา 40 แล้วนะผมในส่วนของตรงนี้ก็รอให้ยอดขึ้นครบตามจำนวนที่เราสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็คือผมสั่งซื้อไว้200เนาะมันก็จะขึ้นไปถึง200เนาะก็ใครอยากใช้บริการนะครับผมอยากเพิ่มความน่าเชื่อถือ TikTok หรือว่าอยากไลฟ์สดขายของนะครับ นี่เลยแนะนำครับผม KMM-TH นะ คือเพิ่มความน่าเชื่อถือแน่นอนนะครับผม แล้วก็ถ้าใครมีเพื่อนอยากแนะนำเพื่อนนะครับผมก็กดตรงแนะนำเพื่อนได้เนาะตรงนี้ก็จะมีค่าอัตราการแนะนำให้ด้วย 5% นะผมสำหรับใครที่แนะนำเพื่อนๆมาใช้งานกันนะ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันผมการรีวิวนะ ก็ใช้ได้จริงนะครับผมมารีวิวให้ดูนะวันนี้โอ้โหขึ้นมา140แล้วทุกคน นี่เด้งขึ้นมาเรื่อยๆเลย95แล้วนะตรงนี้นะ เยอะจริงๆนะผมตรงนี้ขึ้นรัวๆเลยไปก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ